ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้จะไปเที่ยวเกาะช้างกัน เดินทางตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง พู้นละ ถึงเกาะช้างก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งกันอีกใหม่เทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเป็นระยะระยะว่าฮอดไสแล้วค่ะ โจเซฟขี่รถมาฮอดอัน
Ja, jetzt sind wir bei der Fähre.
เออ เรือ ขึ้นเรือข้ามฟากค่ะพี่น้องค่ะ
Nach 650
แต่ว่ารถหลายหลาย ต่อคิวกันเป็นแถวยาวเลย
Fahren schon.
ไปโรงแรม พี่น้อง ทางขึ้นเขาอยู่นี่นี่ก็บ่แพ้ออสเตรียคือกันเด้อค่ะ สูงชันคือกัน เกาะช้าง ทางอันตรายอยู่ มาถึงห้องแล้วค่ะพี่น้อง Wie heißt das? คาชาบีชกะ โรงแรมคาชา ห้องใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
Kacha.
กาชา โรงแรมกาชา เพิ่นเบิ่งเพิ่นพับอันนี้นะ ฮักดีเนาะค่ะเนาะ สร้าง เป็นตาอยู่อยู่ค่ะโรงแรม เคยมาพักแล้วเทื่อนึง มื้อนี้ก็เลยเห็นมันน่าอยู่ดีก็เลยมาอีกใหม่เที่ยวนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนั้นมาไปอยู่บังกะโลค่ะพี่น้อง มันสิมีบังกะโล อันนี้เขาก็อยู่ข้างบน โรงแรมมันเต็มค่ะพี่น้อง บังกะโลเต็ม ลองเบิ่ง ไปเฮ็ดสีผิวสีผมมาใหม่ ผมงอกหลายไหมคะพี่น้องคะ ผมงอกหลายบัดนี้ก็เลยไปเฮ็ดสีผม แฟนว่าจะไปเฮ็ดอีหยังมาว่าซั่นว่า ไปไฮไลท์มา โอ้ยเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแล้วเราก็ ถ้าบ่ยอมบ่หยังกันปล่อยไปมันก็ โซมเกินไปนะคะพี่น้องก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งสนุก ก็ออกมาดีดอกค่ะพี่น้องคิดว่าเนาะแต่ว่า เฮาผิวดำบัดนี้เฮาไปเฮ็ดผมอันนี้มันก็เป็นแปลกๆจังไดบุแต่อีกอย่างเฮาเคยเฮ็ดแบบว่า เฮาเคยแบบว่าเป็นผมสีดำเนาะค่ะเนาะมาเฮ็ดจังซี่ก็ยังบ่ได้ชินเที่ย ผมข้างหน้ามันงอก หลายโพดก็เลย ดูดีขึ้นมาหน่อยนึงบ่คะ <laughs> เดี๋ยวพาเที่ยวเกาะช้างเนาะค่ะเนาะบัดที่นี้เฮามาเที่ยวเกาะช้างกันค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งว่าเกาะช้าง ไมลี่เที่ยวแล้วสิพ้ออีหยังแน่ อยู่ประมาณ5มื้อค่ะพี่น้องคะ
ค่ะพี่น้องหลังจากที่เช็คอินเข้าไปในโรงแรมเอากระเป๋าไปเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพากันย่าง ออกมาเบิ่งชายหาด มาเบิ่งอันตะเว็นตกดินเนาะค่ะเนาะ กระทบกับแสงน้ำสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคลิปนี้แมรี่ก็ต้องไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เที่ยวเกาะช้าง เดี๋ยวมาคอยเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าสิพ้อหยัง ไปแล้วค่ะขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย